สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินหมูกระทะกันครับคุณผู้ชม กินหมูกระทะอะไรนะ อ่าท้าความร้อนนะครับผมเขาเขากินกันหน้าหนาวเรากินกันหน้าร้อนนี่แหละคุณผู้ชม
ต้านร้อนต้านร้อน ก็เกิดอยากกิน
อ่าความอยากกินตอนไหนก็ได้นะครับ
<laughs> ใช่ ครับ
วันนี้รู้สึกว่า มันน่ากินมากคุณผู้ชมเป็นชาบูน้ำดำอ่ะลองชิม
ใช่ ชิมหน่อย
อือหือ มันอร่อย
นัวไหม
ไม่ มันรสชาติมันหอม อร่อยมาก
อืม
นะ โอ้เค็มพอดีเลย สุดยอด
ราดข้าวเนาะ
ราดข้าวก็อร่อย จริงๆจริงเลยอ่ะคุณผู้ชม
<laughs>
ครั้งไอ้ครั้งที่เราเรากินมา ตลอดตลอดเรากินไอ้ใส่คนอเนาะเราใส่แค่แค่ซอส
ใช่ ขนอต้มยำบ้างขนอธรรมดาบ้าง
อ่าใช่ อันนี้เป็นรสนี้คืออร่อยเลย มาคุณผู้ชมแซ่บๆครับผม ใครอยากกินอะไรกินครับผมนี่ผักก่อนเลย
โอ้ โอ้ยคนดียังเลยอ่ะวันนี้พี่เกม
สายสายนี่ไง
ผมล่ำหมูก่อนเลยงั้นนะ
สายคลีน
ผมไม่ต้องเกรงใจหรอกพี่เกมอยู่กันสองคนเอาเลยหมูอ่ะ
แน่นอนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทีหลัง <laughs> เดี๋ยวทีหลัง อืม อืมอร่อย
อืม อย่างนี้เลยสามชั้นสไลด์
ขอผักก่อนก็แล้วกัน
เผ็ด
วันนี้น้ำจิ้มของเราเป็นมันน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
สุกี้ครับ
สุกี้เนาะ
ใช่
ซีฟู้ดไม่มีครับผมทำไม่ทันจริง
โอ้โห ช้าหมดหน้าหมู
อืม เต็มคุณผู้ชมไม่หมด
ไม่หมายถึงที่ย่างไว้อะ
เอา เอาก็เลยเนี่ยกำลังนุ่มๆ อืมสามชั้นคุณผู้ชมนี่
ติดใจน้ำซุปเปล่ะพี่เกม
ราดข้าวอร่อยเนาะ
อืม อร่อยมาก เหมือนเรากินชาบูมากกว่าหมูกระทะนะ
อืมอืมก็
รสชาติมันเหมือนมาก
กินกันสองคนคุณผู้ชมไม่หมดแน่ มิกก็ไม่รู้ไปไหนครับผมเงียบกริบเลยนะครับผม
ไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไปเรียนไม่ใช่เหรอ
วันหยุดไม่น่าเรียนมั้ง
อืม กุ้งก็แซ่บ นี่ กลับไปพี่เกมผมกินเอง เป็นห่วงเดี๋ยวอ้วน <laughs> อ้าวเอาดูดิโอ้
โอ้โห โอ้โห ยังไม่สุกเด้อหูดับเด้อมามานี่
ผมไม่รอให้สุกเลยเดี๋ยวคุณกินก่อน ให้สุกแล้วเนี่ย
กินผักนู่น
เอาผักก่อนเดี๋ยวผม
จะได้ไม่อ้วนถูกไหม
ไปเอาหมูก่อนเดี๋ยวผมตบด้วยผักโอ้ไม่ต้องเป็นห่วงผมไม่อ้วนอยู่แล้ว
มาเอาหมูมาใส่กันนะ
สุดยอดมาก ได้อยู่นะหมูกระทะหน้าร้อนพี่เกม
หน้าไหนผมก็กินคุณผู้ชม
น่ารัก กินไหม น่าให้มันแบบอันเนี้ย
ไม่มีสาระ
อ้าวอ้าวแบบที่คุณพูดอ่ะ นี่ น้ำซุปเด็ดมากวันนี้ อ้าว
อยากจุ่มก็จุ่มได้เนี่ยจุ่มก็ได้นะน้ำมันก็ร้อนอยู่ เราใช้เตาถ่านคุณผู้ชมมันอร่อยเนาะ มันหอม
อืม
หมูกระทะ เยียวยาทุกอย่างคุณผู้ชมวันนี้ไม่ได้กินข้าวด้วย
จริง
อืม
อืม
กุ้งก็มีคุณผู้ชมครับสุกแล้วในกุ้งอ่ะ
อร่อยเหมือนเดิม
กุ้งเด้ง มาเอามาใส่เลยจับมาใส่เลยนนนี่ บอกกุ้งอ่ะ
จุ่มเหรอ อ๋อกุ้ง
กุ้งพองเห็ดพอง
อืม
ใส่เห็ดเข้าไป ไม่ต้องกลัวหมด ใส่ไม่อั้นคุณผู้ชม
อืม อยากลองแบบว่า อันนี้พี่เกม กุ้งดิบกุ้งดิบ
มันไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่
ได้ได้มันได้เหมือนกัน เคยลองเคยลอง จุ่มนิดนึง อือหือกรอบเลย
กุ้งสะดุ้ง
กรอบกรอบ
อืม อืม สุด แล้วไม่ได้กินกระทะทำหมูกระทะกินนี่นานมากเลยเนาะหลายเดือนแล้วนะคุณผู้ชม ผมไปกินแต่ร้านครับ ไปกินร้านก็ กินแต่กินแต่อะไร
กุ้ง
กินแต่กุ้ง
กุ้งกับปูครับ
สองอย่าง
แต่ผมว่าเรากินอย่างนี้ได้ feel กว่านะเพราะกินอย่างนั้นคนเยอะ
อร่อยกว่าที่ไปกินร้านด้วยวันนี้
ใช่แซ่บมาก
เพราะว่าน้ำมันคนละอย่างน้ำซุปคนละอย่าง อร่อยเลยอะน้ำซุปอะ
หมูเด้งสุดๆอ่ะ
ฮะ
มันต้องเคี้ยวเลยพี่เกมเอาใส่ปากลิ้นมันเป็นอะไรใช่
อันนี้นะ อันนี้นะ
นุ่มมาก นี่เพื่อน
สามชั้นคือสุดคุณผู้ชม มันเนื้อ นุ่ม
กุ้ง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 
ไม่ต้องรอให้มันอันนี้สุกเกินไม่งั้นมันกระด้าง
ใช่มันแข็ง
อืม อืม
โอ้ยสามชั้นฝั่งเขา น่ากินมากเลยครับ <laughs> ของผมยังไม่สุกเลยอ่ะ
ใส่เองสิครับฝั่งใครฝั่งมันหน้าน้ำเนี่ย
เมื่อกี้คุณยังล้ำมาหน้าน้ำผมนี่
เมื่อกี้อันนี้อันนี้แบ่งเขตแล้ว
ไม่เกี่ยวดิ
โอ้นี่ชิ้นอย่างใหญ่เลยทุกคน อือหือ อือหือ น้ำไม่ได้หมุนนม
หมูนุ่มอร่อยเนาะ
อืม ไฟแบบนี้ไม่ต้องแรงมากเงี้ยกำลังดีเลยคุณผู้ชม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆไม่ต้องร้อนจัดไม่ต้องรีบ
ใช่ เรากินไม่ทันด้วยแหละรีบ <laughs> ร้อน โอ้ยชิ้นนี้
โอ้ เลย
ไปปิ้นดูข้างล่างมันสุกหรือยังเนี่ย
เลย
ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ปิ้งเองพูดพูดฟังพูด
อืม ตั้งระวังผมหรอก อย่าเผลอแล้วกันเข้าปากมันนะ
อืม
อืมเห็ดเห็ดเห็ด ชื่นใจ
อืม ถึงแม้จะร้อนแต่ก็ขึ้นชื่นใจอ่ะเลย
มันอร่อย
อร่อยอ่ะ
เอาผักมั่ง กินผักสดชื่นใจกว่า
อืมดี
อืม
หมูแดงครับหมูแดง นี่คือหมูแดงครับผม
Bước chỉ theo tam suki thôi.
นี่หมูแดงครับ
อุ้ยน้ำซุปอร่อยกว่าเดิมอีกเอากุ้งเอาผักใส่ไปแล้วอะ
อร่อยมาก ใช่ อื้อหือ
โอ้ย
อืม แต่ตอนนี้คือ
ไม่ถนัด
ไฟเบามากเลยทุกคนตอนนี้ เบาเกินมั้งเนี่ยพี่ว่าเอาถ่านใส่ไหม
ใส่ไหมล่ะ
หรือว่าจะพอซ้ำนี่
เอาสนีก่อนก็ได้
เดี๋ยวค่อยกินกันใหม่ ตอนนี้ก็เหงื่อแตกแล้วครับ เอาบางๆมาใส่มันจะสุกเร็ว
สไลด์เนาะ
ใส่อะไรมา
อุ้ยพี่เกมน่าจะเอานั้นมาไอ้อะไรนะที่มันเป็นแผ่นวงกลมอะ จำได้ไหม
ไม่ชอบมันมันเนื้อเยอะกว่ามัน
ผมชอบอะมันมันแน่นคุณผู้ชมอร่อยจริง
มันมัน มันไม่มันอ่ะคุณผู้ชมอันนั้นอ่ะมันคือเนื้อมันเยอะ
มันมันล่ะมันกับล้ำ
เนื้อมันเยอะเกินมันแข็งเวลามันสุกแล้วก็ด้าง พี่เลยไม่มา
ไม่รู้แต่ ผมชอบ
เอาดีดีกว่าเนี่ย
อืม ได้
เออใส่เลยนั่น วางเลย
ก็ใช้มือแผ่นสวยกว่าด้วยนะ
ใช่ใช่ไม่ต้อง ใช้เนี่ย เฮียไหลครับคุณผู้ชม หยุดข้างเตาครับแต่อร่อยมากเลย ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล
ยังยังกลางวันอยู่
เออ
ฮะ ยังยังไม่มืด
อ๋อเราพูดไง เราพูดยังไง
กลางวันนี้อีกยาวไกล
อ๋อยังอีกยาวไกลจนกว่าจะมืดใช่ไหม
ใช่แล้ว
นู่นนะครับผมอีกห้าชั่วโมง
โอ้ อันนี้ก็ลั่นมาเนี่ยสามทุ่มกว่า
ตามไปอย่างเรานี่กำลังเที่ยงอ่ะ
อืม โอ้ย
อืม ผมนี่ชอบกินเห็ดนะทุกคน เพราะมันหวานครับผม
ถ้าพี่เกมชอบต้องรู้ว่ามันชื่อเห็ดอะไร
เห็ดอาชิมะ
โอเคนะคุณผู้ชม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันคือเห็ดอะไรแต่พี่เกมบอกอะไรมามะนี่แหละ
เออซาชิมะ ตาซิมะซิมาเลติ
อ่าโอเค
อ่าจำไว้
พูดใหม่
ตาซิมะซิมาเลติ
อันแรกอันแรก
ตาซิมะซิมาเลติ
ไม่ใช่อันแรกอันแรก
ก็นี่อาซิมะ
เห็ดที่ผมถามตอนแรก
อาชิบะคุ
เออยูบะโก ตามนั้นแหละคุณผู้ชม
เออ ไม่ได้ชื่อ
โอ้อยากลองกินหมูกับน้ำซุปมากพี่เกม ผมว่าต้องอร่อยแน่ๆ แบบไม่จิ้ม นี่ ชาบูเลย โอ้ยลมมาหน่อยนี่
สุกอยู่นี่สุกสุกสุก ไม่ใช่ไม่สุกนี่ มันค่อยๆร้อนขึ้นมา แบบไม่กระด้างค่อยๆนุ่ม นี่พี่พี่แนะนำให้จุ่มนุ่มกว่า
สุกเร็วกว่าด้วย
เนี่ยหมูจุ่ม เนี่ยหมูนุ่มจุ่ม
มันโบราณต่อย่าง
หมอล้ำ
ชอบชอบย่างมากกว่า
น้ำซุปมันซึมเข้าในหมู
<laughs> เราแล้ว
เออ
เราชอบเกมนี้มากกว่า
พี่
คนเทน้ำซุปเก่งอะเนาะมันเลยอร่อย
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินหมูกระทะ ท้าความร้อนด้วยกันวันนี้อุตรดิตถ์สี่สิบองศาครับผม
สุดยอด
สุดยอดครับผมร้อนๆแบบนี้
ออกแดดสองนาทีคือดำเลย
ดำอยู่แล้ว
เอ้า
นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเดี๋
โคตรทำไมคนอื่น
ยวคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปกินกันต่อคุณผู้ชมหมูมันยังไม่สุกเดี๋ยวเติมถ่านก่อน
เหลือเยอะเลย